สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เรื่องเล่าสาวตุ้มวันนี้ก็ จะมา เล่าเรื่อง ต่างๆในชีวิตประจำวันให้ฟังนะ ทั้งที่ผ่านมาแล้ว นานแล้ว แล้วก็เพิ่งจะผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพี่สาวตุ้มนึกอะไรขึ้นมาได้ในชีวิตที่ผ่านมานะ พี่สาวตุ้มก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็คือเป็นเรื่อง ที่สมัยพี่สาวตุ้ม เป็น ให้เอาหลังพิงตัวเขาแล้วก็ตบหน้าตบอย่างแรงเลยนะพี่สาวตุ้มว่าโอ้ทำไมก็ตบหน้าแรงแท้เนาะนะคะตบตบตบแล้วก็เรียกชื่อเรียกชื่อว่า น่าจะเรียกชื่อว่าวิกตอเรียหรือเปล่านะจำไม่ได้ ทีนี้เขาก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเนาะแล้วก็พี่สาวตุ้มก็เลยบอกเอาผู้หญิงคนนั้นนอนลงนะคะนอนลงพื้นห้องน้ำเลยนะคะ อันนั้นเราก็ไม่ได้ไป ดูหรอกนะว่าพื้นนั้นก็สะอาดอยู่หรอกนอนลงพื้นห้องน้ำแล้วก็เอาตะแคงด้านซ้ายนะพี่สาวตุ้มจับตะแคงด้านซ้ายจัดท่าให้เขานะ ก็ฟังเสียงหัวใจมันยังเต้นอยู่แต่ว่ามันแผ่วเบามากจับชีพจรดูก็เบามากนะพี่สาวตุ้มก็เลยมองหน้าแฟนเขานะเนาะว่าตกลงเอาไงอะนะคะเขาบอกว่าแล้วแต่เธอระหว่างนั้นก็โทรให้เขาโทรเรียก ambulance นี้เขาเรียกอะไรฉุกเฉินกู้ชีพกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่สาวตุ้มก็เลยปั๊มหัวใจเขานะคะโดยการ CPR นะคะแล้วเขาก็เฮือกขึ้นมาขณะเดียวกันนั้นก็มี กู้ภัยนะคะเข้ามา แล้วก็มาช่วยกันแล้วก็เอาออกไปขึ้นรถเนี่ยแหละนะคะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกตัวนะรู้สึกตัวจากที่พี่สาวตุ้มปั๊มเขาเนี่ยแหละปั๊มจะเหนื่อยอยู่นะคะ แล้วพวกกู้ภัยนี่ก็ถามพี่สาวตุ้มว่าคุณเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคงอยากจะทราบว่าเรา ทำไมถึงทำเป็นทำได้หรือเปล่านะนี่พี่สาวตุ้มก็ไม่ทราบจุดประสงค์นะก็ให้ชื่อเสียงเรียงนามเข้าไปแล้วก็บอกว่าบอกประวัติคร่าวๆนะบอกประวัติพี่สาวตุ้มคนที่ช่วยชีวิตนะคะแล้วเขาก็บอกว่าขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมพี่สาวตุ้มก็ให้เบอร์โทรศัพท์เขาไปนะสักประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะเขาโทรกลับมาว่าผู้หญิงคนนั้นปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็ถามพี่สาวตุ้มว่าอยากจะไปร่วมงานกับเขาไหมนะคะหมายถึงไปร่วมงานที่ กู้ภัยน่าจะเป็น ปอเต็กตึง นี่แหละนะ พี่สาวตุ้มก็บอกว่าพี่สาวตุ้มร่วมงานกับคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่สาวตุ้มไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะเขาก็บอกโอ้น่าเสียดายเนาะคุณได้ช่วยชีวิตคนไว้คนหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่สาวตุ้มก็โอ้ดีจังเลยนะคะก็อนุโมทนาบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะให้ส่งเสริมเราให้พบแต่สิ่งดีๆนะอย่างน้อยเราก็คือว่าเราได้ใช้วิชาชีพที่เราเรียนมานะคะได้ช่วยชีวิตคน แล้วก็มีอยู่อีก หลายเคสอยู่นะคะที่พี่สาวตุ้มได้ช่วยแต่ว่า ก็อย่างเช่นเด็กตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่สาวตุ้มก็ช่วยปั๊มช่วยเอาน้ำออกจากพาดบ่าอะไรก็ว่าไปตามที่เราได้เรียนมาพอถึงเวลานั้นน่ะถ้าเราต้องช่วยใครอ่ะความที่เราเรียนมามันก็จะออกมาเลยนะอัตโนมัติทั้ง ที่ก่อนหน้านั้นก็คือแค่ฝึกอาจารย์ก็ให้ฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเหตุฉุกเฉินแบบนั้นนะพี่สาวตุ้มก็ยังไม่เคยพอไปเห็นเด็กตกน้ำไปเล่นน้ำชีนะคะที่แถวอำเภอกันทรวิชัยเนาะแถวนั้นมันจะมีลำน้ำชีแล้วเขาก็เล่นน้ำแล้วเด็กก็พลัดตกจากห่วงยางนะพี่สาวตุ้มก็ช่วยจนเด็กฟื้นขึ้นมานะพ่อแม่เขาก็ดีใจนะแล้วก็ หลายอย่างอยู่จำไม่ได้อย่างเด็กล้มเด็กอะไรตก คางแตกคางอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวตุ้มก็ช่วยเย็บช่วยอะไรอยู่นะเอาเข็มเย็บผ้าเราเนี่ยแหละเย็บก่อนเพราะว่ามันอยู่บ้านนอกเนาะ หรือไม่ก็ไป ห้ามมวยเวทีมวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักมวยเขาแตกก็ช่วยห้ามเลือดหรือไม่ก็ช่วยเย็บแผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ จะมีความเชี่ยวชาญอยู่โดยประมาณนะทำได้อยู่นะคะการห้ามเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นพื้นฐานของการวิชาสุขศึกษาอยู่แล้วนะคะแล้วพี่สาวตุ้มก็ยังเคยทำคลอดด้วยนะคะเพราะว่า ทำคลอดนั้นก็คือทำคลอดพี่สาวตัวเองเนี่ยแหละนะคะคือเอาไปห้อง เอาไปโรงพยาบาลแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยหมอพยาบาลกลางคืนก็ไม่มีเนาะไม่มีพยาบาลก็มีไม่เยอะอะมันไม่ครบมันไม่พออะนะคะทีนี้เขาก็น่าจะเป็นแรงเบ่งเขาจะมานะคะรอห้องคลอดอยู่น่าจะเป็นแรงเบ่งเข้ามาแล้วเขาก็เบ่งเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เขาบอกเขาก็เรียกพี่สาวตุ้มเนาะตุ้มตุ้มมาเบิ่งกันนะมาเบิ่งกันนะพี่สาวตุ้มก็ไปเปิดผ้าเขาเอาผ้าคลุมไว้เนาะพี่สาวตุ้มไปเปิดดูนึกในใจ ตอนนั้นพี่สาวตุ้มอายุเท่าไหร่พี่สาวตุ้มอายุ10พี่สาวตุ้มจบม.6 นี่ก็ อย่าพึ่งนะคะให้พี่สาวตุ้มไล่ดูก่อน18 ปีตอนนั้นพี่สาวตุ้มอายุประมาณ19 ปีเนาะ พี่สาวตุ้มไปเปิดผ้าดูหุ้ยทำไมพี่สาวเราขนเยอะจัง <laughs> เราคิดแบบนั้นไงเราไม่ทราบนะพี่สาวตุ้มไม่ทราบว่ามัน คือไม่เคยเห็นอวัยวะเพศคนนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ทราบแต่ว่าตรงนั้นจะมีเส้นขนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าทำไมพี่สาวตุ้มขนเยอะจังอะนะคะที่ไหนได้เป็นหัวน้องเป็นหัวเด็กที่มันโผล่ออกมาแล้วครึ่งหนึ่งพอน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำแตกใช่ไหมเด็กก็โผล่พืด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 ออกมา แล้ว มันก็ไปหัวนะมันก็ไปถุยเอากับไอ้ผ้ายางที่เขาเอาปูตรงที่เราจะคลอดอะนะคะมันก็มีน้ำเมือกน้ำอะไรด้วยหรือเปล่าน้ำคร่ำอะไรมันก็คลวดมาเนาะพี่สาวตุ้มก็ต้องรับเอาโดยที่มือก็ไม่มีถุงมือไม่มีอะไรเลยนะคะมันก็ลื่นเนาะดีที่นะที่น้องเขาไม่หลุดมือหล่นลงไปพื้นพี่สาวตุ้ม ก็เห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะพี่สาวตุ้มก็เอามือสองมือเนี่ยค่ะจับขาน้องนะคะตบหลังมันเพราะว่าเขาไม่ร้อง เขาไม่ร้องแต่เขาต้อง <laughs> คงจะโดนน้ำเข้าปาก พี่สาวตุ้มก็ตบหลังพอเขาร้องเสร็จแล้วก็เอาน้องอ่ะมากอดอุ้มเอาไว้แล้วก็เอามือจกปากน้ำเมือกน้ำคร่ำอะไรออกมาเอามือจกปากเสร็จแล้วก็ ดูดจมูกด้วยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำในจมูกเพราะว่าถ้าพยาบาลเขาทำเขาจะเอา บีบจมูก ใช่ไหมพี่สาวตุ้มก็ช่วยจุดๆจูบๆดูดๆเอาเหมือนดูดหัวเหมือนดูดหอยจูบอะ <sniffs> ออกมา <laughs> เสร็จแล้วน้องเขาก็ร้องกันแง่แง่แง่เนาะ พยาบาลก็คงจะได้ยินเสียงเบบี้ร้องอะนะคะเขาก็มาเขาก็บอกอ้าว คลอดไวแท้อย่างนี้อย่างนั้นเพราะเป็นลูกคนที่สองของเขาเนาะ ก็น้องก็คลอดออกมาก็ได้เลี้ยงดูกันจนน้องเขาโตจนน้องเขามีครอบครัวนะคะน้องคนนั้นหลานเป็นหลานสาวของพี่สาวตุ้มเองนะคะ แล้วก็ หลานทุกคนของพี่สาวตุ้มนะลูกของพี่สาวคนแรกของพี่สาวตุ้ม3คนเนี่ยก็พี่สาวตุ้มเป็นคนสอนให้ใส่เสื้อชั้นในให้ใส่ผ้าอนามัยให้การวางตัวการอะไรต่างๆซักผ้าอะไรให้เขาหมดทุกอย่างนะคือ3คนลูกของพี่สาวคนโตแล้วก็ลูกของพี่สาวคนรอง ก็2คนก็พี่สาวตุ้มเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าเขาเลิกล้างหย่ารากันอะไรกับสามีเขาก็เอาลูกๆมาไว้ที่บ้านแม่นะคะบ้านยายโมพี่สาวตุ้มก็ต้องช่วยแม่เลี้ยงสิเพราะว่าเราจะปล่อยให้แม่เราดูน้องคนเดียวได้ยังไงอ่ะน้องตั้ง พี่สาวคนโตมี3คนพี่สาวคนรองมี5คนแล้วก็น้องชายที่อายุห่างกันกับพี่สาวตุ้มอีก12ปีนะคะน้องก็ไปเกิดไล่ๆกันกับหลาน เสร็จแล้วก็ยังมีลูกพี่สาวคนที่3ที่พี่สาวตุ้มบอกว่าเป็นคนทำคลอดเขาก็มีกันอยู่2คนโอ้ยหลานเยอะมากนะคะแม่เขาจะไปเลี้ยงไหวได้ยังไงแม่พี่สาวตุ้มก็แก่แล้วเนาะไปตักน้ำมาให้อาบซักผ้านี่เป็นกระบุงโกยนะพอพี่สาวตุ้มไปเรียนที่สารคามแล้วเนี่ยก็ต้องจ้างคนมาซักผ้าเพราะว่าสมัยก่อนเครื่องซักผ้าอะไรมันก็มีหรอกในกรุงเทพแต่บ้านนอกบ้านตำแยมันไม่มีหรอกก็ต้องใช้คนซักผ้าใช่ไหมพี่สาวตุ้มซักผ้านี่แถวนี้แดงหมดนะใส่ผงซักฟอกโอเคก็เลี้ยงหลานมาจนหลาน3 4 5 6 7 8กับน้องชายตัวเองนะพี่สาวตุ้มเลี้ยงคนมาเลี้ยงเด็กมา8คนแล้วก็มาเลี้ยงลูกตัวเองอีก2คน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนี่ก็ยังมีเลี้ยงเด็กก็มีอยู่นะคะแล้วก็ได้ช่วยคนอะไรก็ได้ทำคลอดนะคะก็ได้เย็บแผลเย็บอะไรตามภาษานักศึกษานักเรียนเนี่ยแหละนะคะก็คือว่าได้ใช้ประสบการณ์จากการเรียนมาเยอะอยู่นะแล้วก็พอตอนมาอยู่ที่ทำงานที่สนามบินนะคะก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะก็มีผู้โดยสารนั่นแหละเขาเป็น หน้ามืดตาลายเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือกว่าที่ พยาบาลสนามบินจะมานะพี่สาวตุ้มก็ช่วยเขา คือเราก็มีความรู้พื้นฐานแล้วก็ไปปลดตะขอเสื้อในนะเพื่อนก็บอกว่าเออยายนี่เธอไปปลดตะขอเสื้อในทำไมเขาทำไมเธอลามกอย่างนี้อย่างนั้นนะคะก็ปลดกางเกงปลดกางเกงออกกางเกงมันก็รัดเนาะสมัยนี้คนเขาก็ใส่กางเกงรัดกันนะพี่สาวตุ้มก็ปลดกางเกงออกปลดตะขอเสื้อชั้นในออกแล้วก็จับนอนตะแคงจัดท่าให้สวยดูดีนะคะแล้วก็จับชีพจรฟังเสียงหัวใจอะไรก็ว่าไป แล้วทีเนี้ยน่ะ เพื่อนๆก็บอกว่าเธอรู้เหรอเธอทำเป็นเหรอพี่สาวตุ้มก็บอกว่าทำเป็นในลักษณะที่ทำเป็นเนี่ยแหละนะคะก็ทำไปตามขั้นตอนที่เรียนมามันจะได้หรือไม่ได้อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือช่วยไปนะคะมันก็มีพอเราช่วยได้นี่เรามีความสุขนะ มันมีความสุขมันเหมือนกับ กุศลมัน กุศลมันแผ่อะมันแผ่กุศลอะแล้วพี่สาวตุ้มก็ทุกครั้งที่ได้ช่วยคนหรือว่าได้ทำให้ ได้อะไรก็แล้วแต่พี่สาวตุ้มก็จะ อุทิศส่วนกุศลนี้ให้พ่อแม่พี่สาวตุ้มแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะให้เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองประจำตัวพี่สาวตุ้มแล้วก็แผ่ให้กับ สัมภเวสีที่ไม่มีญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบ่งกันไปคนละเล็กละน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะสาวตุ้มก็ชอบที่จะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าจะถึงขั้นไปบวชไหมเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ว่าแค่ปฏิบัติธรรมก็พอนะแต่พักหลังมานี่พี่สาวตุ้มก็สติ ไม่ใช่สิไม่ใช่สติสิสติไม่ได้แตก เขาเรียกอะไรอะคะ พักหลังมานี่พี่สาวตุ้มก็ศีลแตก <laughs> ดื่มคนเดียวก็ดื่มนะบางทีก็กึบนึงแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยขวดนึงเปิดอะทิ้งเอาไว้สัก2วัน3วัน ก็ดื่มก่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มันนอนไม่หลับอะมันก็เลยดื่มซิดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะพี่สาวตุ้มก็นั่นแหละนะคะทีนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่พี่สาวตุ้มก่อนที่จะมาเมืองนอกพี่สาวตุ้มก็เป็นครูเนาะ ก็ไปสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนทุ่ง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครบ้านพักครูก็เป็นบ้านพักครูร้างๆเนาะนะคะเป็นบ้านพักครูร้างๆประตูหน้าต่างก็ไม่แข็งแรงเนาะพี่สาวตุ้มก็กลัวนะ คลิปนี้ขอพูดภาษาไทยเนาะพี่สาวตุ้มก็กลัวนะแล้วบ้านพักครูก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะประมาณโอ้ยสัก500เมตรอยู่มั้งพี่สาวตุ้มอยู่ที่นั่น3เดือนนี่ขอย้ายด่วนเลยนะเพราะว่ากลัวแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่เรากลัวเพราะว่ามันไม่มีใคร แล้วก็บ้านมันก็ไม่แข็งแรงเนาะกลัวผู้บ่าวบ้านนอกเขา มาถีบประตูพังเข้ามาแล้วมาล่วงละเมิดเราอ่ะมันไม่ได้ <laughs> ถ้าเรายินดีด้วยมันก็จะสนุกเฮฮาไปนะแต่มันชั่วโมงนั้นเราเป็นคนบ้านนอกมันยังไม่มีความ รู้จักคำว่า รู้จักคำว่า อะไรอะที่จะไปฟรีสไตล์อะไรมากมายนะอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ มันก็เป็นอะไรที่เราต้อง ดูแลตัวเองอะพ่อแม่ก็ห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอได้ พบสามีเนี่ยแหละนะคะว่าที่สามีก็ตัดสินใจลาออกมาแล้วก็มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็เอาใบประกาศมาสอบเทียบกับการเป็น ครู ปฐมวัยนะคะแต่ว่า พอพี่สาวตุ้มมาสอบมันไม่ได้สอบหรอกมันมาเทียบใบประกาศเสร็จแล้วมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเป็นครูมันจะส่วนใหญ่ก็ครูก็คือไม่ใช่ครูประจำการเพราะว่าการเป็นครูประจำการที่นี่จะต้องจบจากที่นี่ จะต้องมีหลักสูตรจากที่นี่นะพี่สาวตุ้มก็ มาเป็นครู ผู้ช่วยนะเขาต้องการเราเขาถึงจะเรียกเรามากินเป็นชั่วโมงมันไม่พอกินหรอกนะพี่สาวตุ้มก็เลยออกจากตรงนี้แล้วก็ ไป ทำงานที่สนามบินนั่นแหละนะคะหลังจากที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมันต้องทำงานด้วยนะสามีเก่าก็ส่งเสียอยู่แต่ว่ามันก็ไม่พอหรอกนะ ก็เลยมาทำงานที่สนามบินเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่สาวตุ้มนี่ก็ผ่านงานมาเยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานที่สนามบินแล้วก็ยังทำงานที่ฟิตเนสด้วยนะทำงาน ห้องเทรนเนอร์ห้อง weight เนี่ยแหละนะคะ ทำหลายงานกว่าจะผ่านมาได้นะสุดท้ายตอนนี้ก็มาจับงานเป็น นางห้องเนี่ยแหละนะคะอย่างคลิปที่แล้วที่พี่สาวตุ้มพูดไปก็มาทำงานเป็นนางห้องแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นงานสุดท้ายหรือเปล่าก่อนที่จะเกษียณนะถ้าทุกอย่างโอเคแต่ว่าตอนนี้มันมีความกดดันอย่างอื่นอยู่ว่า ในนั้นเนี่ยตอนนี้มีความอิจฉากันเพราะว่า reception กับหัวหน้าแม่บ้านรู้สึกว่าจะไม่กินเส้นกันนะทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ยพี่สาวตุ้มจะรู้สึกมีความ ไม่สบายใจตรงนั้นที่เขาพูดอันนั้นอันนี้เล่าให้ฟังแล้วพี่สาวตุ้มไม่อยากฟังอยากทำงานอย่างเดียวอะตอนนี้ก็มีความกดดันว่า ถ้า หัวหน้าแม่บ้าน ลาออกไปอะสาวตุ้มก็จะเป็นคนที่ อายุราชการ <laughs> เพิ่งจะเข้าบรรจุ จะเป็นคนที่ มีอายุราชการ รองลงมาจากหัวหน้าแม่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบอะไรหมดหรือเปล่าพี่สาวตุ้มก็เลยกังวลว่าจะทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานที่เยอะอยู่นะแล้วเวลางานถ้ามันไม่สวยไม่สำเร็จไม่ลุล่วงเนี่ย เจ้าของโรงแรมก็จะชอบมาต่อมาคือว่า มา complain เขาเรียกอะไร complain ภาษาไทยอ่ะ มาตำหนิ หัวหน้าแม่บ้านนะถ้าหัวหน้าแม่บ้านเขาไปได้งานที่อื่นแล้วก็ทิ้งตำแหน่งนี้ มันจะเป็นหน้าที่ของพี่สาวตุ้มหรือเปล่าแล้วก็ เกรงว่าเราจะทำไม่ได้มันเขาว่าเขาทำงาน หนักมากนะคะ แต่ว่าพี่สาวตุ้มก็จะพยายามนะ มันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันท้าทายแต่บางทีพี่สาวตุ้มก็เกรงว่าตัวเอง จะรับไม่ได้จะทำไม่ได้ไม่ใช่จะรับไม่ได้จะทำไม่ได้ก็ต้องลองดูนะมันผ่าน3เดือนมาแล้วพี่สาวตุ้มผ่านการทดลองงาน3เดือนแล้วแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วนะคะ ก็ทำงาน จันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าถ้ามี ลูกค้าถ้ามีแขกเยอะทำงานมันจะมีอยู่2วันที่ทำงานคนเดียวถ้าเพื่อนที่ทำงานคนเดียวทำไม่ได้เนี่ยมันห้องเยอะเนี่ยก็ต้องไปช่วยเขานะตรงกันข้ามกันถ้าพี่สาวตุ้มทำคนเดียวเนี่ย เพื่อนจะมาช่วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะพี่สาวตุ้มก็มีความรู้สึกว่ามันก็กดดันอยู่นะคะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรมันก็มีความกดดันทั้งนั้นแหละแต่ว่า งานทำเครื่องบินกับงานทำโรงแรมเนี่ยมันก็ต่างกันนะทำความสะอาดก็จริงแต่ว่างานมันต่างกันงานโรงแรมนี่จะละเอียดกว่าเยอะมาก ฝุ่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะพี่สาวตุ้มก็เลยมีความกังวลเนี่ยแหละคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไร คล้ายๆกับว่ามันไม่มีอะไรที่จะ พูดเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวนะก็จะฟังกันแบบนี้นะก็พี่สาวตุ้มก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมที่พี่สาวตุ้มเล่าไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า มันคือว่าจริงๆจริงๆอ่ะเตรียมตัวจะมาเล่าเรื่อง ตลกขำขันในการทำงานเนี่ยแหละแต่วันนี้พอมันมาบกเข้าตรงนี้มันก็เลยนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่ามาให้ฟังอยู่ทุกวันนะแต่ว่า เว้นเสียแต่ว่าพี่สาวตุ้มจะมีเวลาหรือเปล่านะถ้ามีเวลาก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่พี่สาวตุ้มเห็นมาแล้วขำๆก็จะมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้คลิปนี้อาจจะขำยังไม่ออกนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะคะ เอาไว้ให้พี่สาวตุ้มมีอารมณ์ขันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละข้อมูลอ่ะพี่สาวตุ้มมีข้อมูลเยอะแยะมากมีคอนเทนต์เยอะแยะมากที่ผ่านมาแล้วหรือว่าแต่ส่วนใหญ่ที่พี่สาวตุ้มเล่าก็จะเป็น เล่าเองเป็นเรื่องที่พบปะกับตัวเอง แต่ถ้าเป็น จริงๆว่าจะมาเล่าเรื่องสอนนักเรียนนั่นแหละแต่ว่ามันลืมไปแล้วมันชั่วโมงมันกะเลยมาแล้วเนี่ยก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ฟังเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวพี่สาวตุ้มจะเอาคลิปสั้นๆช็อตๆสั้นๆมาเล่าดีกว่าอันนี้มัน20นาทีแล้วยังไม่ได้น้ำได้เนื้ออะไรเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่สาวตุ้มด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ต่างๆที่จะตามมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะ